ถ้าอย่างนั้น ฉิวหลิงหยุนสงสัยเราแล้วงั้นเหรอ
เช่นนั้นผมจะบอกคุณเลยแล้วกัน เรื่องนั้นจะถูกเปิดโปงในไม่ช้าก็เร็ว ตราบใดที่เราขายหินวิญญาณต่อไป ก็คงมีวันนั้นสักวัน ตอนนี้ชิวหลิงหยุนกำลังเตือนเรา
แล้วเราทำยังไงกันต่อดีล่ะตอนนี้
เก็บรวบรวมกันก่อนเถอะ ก่อนอื่นก็ใช้ประโยชน์จากยาเพื่อดึงดูดความสนใจของพวกเขา เราใช้ประโยชน์จากแร่วิญญาณต่อไปอย่างลับๆ ตราบใดที่พลังของเราแข็งแกร่ง ก็ไม่มีใครกล้ามาแตะต้องเรา ผมจะอยู่ที่นี่อีกวัน วางค่ายกลไว้เพื่อที่คนอื่นจะได้ไม่สามารถบุกเข้ามา ค่ายกลคุนชี่ ก่อรูป ลักษณะเฉพาะของค่ายกลคุนชี่ คือการทำให้สับสน ใครก็ตามที่ก้าวเข้ามาในค่ายกลจะถูกขังอยู่ในหมอก หลังจากที่ฉันดูดซับหินวิญญาณพวกนี้เสร็จ ฉันจะสามารถสู้กับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ นักรบ ผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ แม่ทัพแห่งการต่อสู้ และสังฆราช ในตอนที่นายทะลวงขอบเขตสังฆราชได้ นายจะเข้าสู่ขอบเขตใหม่ ขั้นกำเนิด มันน่าเสียดายที่พลังจิตวิญญาณของโลกแผ่วบางเกินไป เลยทำให้คนที่สามารถบรรลุขอบเขตสังฆราชหายาก ไม่ต้องพูดถึงขั้นกำเนิด นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหินวิญญาณที่บรรจุพลังถึงล้ำค่ามาก ก่อนอื่นก็ฆ่าฉิวหลิงหยุน ควบคุมตอนใต้ของเจียงหนาน แล้วก็เมืองฉินฮั่ว เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับพ่อ แล้วก็ไปยังเมืองหลวงเพื่อเอาบ้านของแม่คืนมา แล้วฝากนิกายไทเก๊กไว้ในเมืองจูเจียง และในตอนที่ศิษย์จบการศึกษา ตอนนั้นนิกายใหม่จะเปิดอย่างเป็นทางการ แดนอมตะ ฉันจะกลับไปในไม่ช้า ฉันทะลวงขอบเขตแม่ทัพแห่งการต่อสู้แล้วตอนนี้ กลับไปจูเจียงกันเถอะ ไปดูว่าเด็กพวกนั้นเรียนกันหนักไหม ก่อนอื่นก็ถามในกลุ่มไลน์ก่อน ว่าเด็กพวกนี้กำลังทำอะไรกัน พวกนายทำการบ้านกันหรือยัง
อารมณ์ตอนที่ไปโรงเรียนอย่างกับกำลังไปสุสาน
หนูจะไม่ส่งการบ้าน อาจารย์ชูมาตีหนูสิ
ไอ้เด็กเวรพวกนี้ ฉันจะสั่งสอนเธอในตอนที่ฉันกลับไปถึงโรงเรียน ใช่แล้ว ทุกคน ครูเจออาจารย์สอนภาษาอังกฤษคนใหม่ พรุ่งนี้ทุกคนจะได้เจอ เธอขาว สวย แล้วก็สูง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ